ดูด่วนกำลังคึกบุรีรัมย์ใจได้ลั่นพร้อมบุกซัดออสเตรเลียถึงบ้านบอลเอเชียเดือดขณะที่ฟุตซอลไทยถึงเมืองไทยแล้วมูฮัมหมัดระดับโลกลั่นฟุตซอลโลกครั้งหน้าโหดกว่าเดิมเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มี2เรื่องสำคัญที่มาพูดคุยกันเรื่องแรกไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite กันหน่อยนะครับเป็นถ้วยสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวทีเอเชียนะครับแน่นอนรายการนี้มีตัวแทนจากไทยไปแข่งก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเจ้าของแชมป์ไทยลีกแล้วก็เป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกในปัจจุบันมีคิวบุกไปเยือนเซ็นทรัลโค้ชมารีนอสนะครับทีมแกร่งจากเอลีกประเทศออสเตรเลียซึ่งจะแข่งขันในวันอังคารที่1ตุลาคมนี้นะครับแข่งขันในเวลาบ่าย 3 โมงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube BG Sport บุรีรัมย์ผลงานใน AFC Champions League Elite เกมแรกถือว่าโอเคเลยครับคุณผู้ชม เปิดบ้านเสมอวิเซลโกเบ เก็บได้1คะแนนนะครับโอ้โหเจอเกมใหญ่ๆเกมยากๆบุรีรัมย์คว้าแต้มได้แล้ววันนั้นเนี่ยเกมรับช่วยกันได้ดีนะครับ วันนี้บุกเยือนเซ็นทรัลโค้ชมารีนอสเซ็นทรัลโค้ชมารีนอสเนี่ยเป็นทีมแกร่งจากเอลีกออสเตรเลียแต่เขายังไม่มีโปรแกรมลีกแต่ผลงานใน2รายการที่ผ่านมาทั้งบอลถ้วยอย่างของออสเตรเลียแล้วก็ AFC Champions League Elite ไม่ดีเลยสำหรับเซ็นทรัลโค้ชมารีนอสนะครับแพ้ทั้ง2นัด เกมล่าสุดก็แพ้ทีมจากจีนมา3-1นะครับแต่ที่สำคัญคือสนามเซ็นทรัลโค้ชสเตเดียมโคตรสวยอ่ะ คือแบบเห็นทะเลเลยอ่ะแล้วสวยมากอ่ะน่าไปเยือนมากนะสนามนี้โอ้อิจฉาเลยถ้าใครได้ไปนะครับแฟนบุรีรัมย์ไปน่าจะมีความสุขดูบอลด้วยบรรยากาศดีแต่เขาบอกว่าเกมนี้จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าลมค่อนข้างแรงแต่บุรีรัมย์เขาคงมีวิธีรับมืออยู่ละเพราะเดินทางไปถึงก่อนได้ปรับตัวฝึกซ้อมแล้วก็ได้พักมาเต็มๆสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบุรีรัมย์เนี่ยบอกเลยน่าสนใจนะครับคือตัวผู้เล่นเนี่ยครบครันโกลันเคาสิทธิ์ที่เพิ่งดึงมาเนี่ยก็สามารถเล่น AFC Champions League Elite ได้เลยก็จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางนะครับคือตอนนี้บุรีรัมย์ปึกทุกขุมกำลังตัวนักเตะไทยแล้วก็ตัวต่างชาติโดยเฉพาะแข้งต่างชาติเนี่ยโอ้โหสามารถจัดได้11ตัวจริงเลยแล้วกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นตอนนี้โดยเฉพาะเกมรับที่ได้นิวเอเทริตมามียาโลเคอร์ติสกูดคิมมินฮยอกพันษาเหมวิบูลย์โหช่วยกันเล่นเกมรับได้ดี ก่อนเกมนะครับออสมาลอสเวล่านะครับเฮดโค้ชบุรีรัมย์เปิดเผยก่อนเกมเขาบอกว่าแน่นอนเกมนี้เป็นเกมสำคัญการเจอกับเซ็นทรัลโค้ชมารินอสเราต้องมีผลการแข่งขันที่ดีหวังถึง3คะแนนเนื่องจากเกมแรกเราเปิดบ้านเสมอโกเบ ซึ่งถ้าเกมนี้ ได้ผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยก็ทำให้บุรีรัมย์ใน AFC Champions League Elite ลุ้นไปยาวๆในรอบต่อไปนะครับ เขาบอกว่ายอมรับเซ็นทรัลโค้ชมารินอสพวกเขาเป็นทีมที่วิเคราะห์ได้ไม่เยอะเพราะพวกเขายังไม่ค่อยมีเกมการแข่งขันแต่เขามั่นใจในศักยภาพของบุรีรัมย์นักเตะไทยนักเตะต่างประเทศจะทำผลงานได้ดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยออสมาลอสนะครับยังบอกอีกว่า จากการที่เสมอทีมจากญี่ปุ่นอย่างวิเซลโกเบได้เนี่ยเห็นได้ชัดว่ามาตรฐานของฟุตบอลญี่ปุ่นแตกต่างจากลีกไทยเยอะ แต่ก็เป็นเกมที่ทำให้บุรีรัมย์มั่นใจเพราะวันนั้นบุรีรัมย์ก็สู้ได้ดีและเสมอมาได้ ก็ทำให้มั่นใจก่อนจะเจอกับเซ็นทรัลโค้ชมารินอส เขายกตัวอย่างว่าเซ็นทรัลโค้ชมารินอสเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านน่าสนใจแต่บุรีรัมย์ไม่กลัวเพราะพร้อมแล้วบุรีรัมย์ใน AFC Champions League Elite วันนี้บุรีรัมย์พร้อมสู้ทุกทีม รอติดตามนะครับส่วนธีราทรบุญมาทัน เปิดใจก็บอกว่าเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยกับการมาเล่นที่ออสเตรเลียเพราะเขาเคยมาแข่งที่ออสเตรเลียหลายครั้ง ทั้งในนามทีมชาติไทยและในนามสโมสรไทยก็หลายครั้งแล้ว การเจอกับเซ็นทรัลโค้ชมารินอส ก็เป็นทีมแข็งแกร่ง แต่เขาไม่มีเกมลงเล่นมาก่อนหน้านี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่บุรีรัมย์ห้ามประมาทอาจจะจับทางยากแต่มั่นใจในทีมบุรีรัมย์ตอนนี้แข็งแกร่งมาก ติดตามนะ คือบุรีรัมย์ปัจจุบันใน AFC Champions League Elite เนี่ยอยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนน ส่วนเซ็นทรัลโค้ชมารินอสอยู่อันดับ 10 ผมว่าถ้าถามว่าในรอบนี้ AFC Champions League Elite บุรีรัมย์มีโอกาสที่จะสู้กับทีมไหนได้สนุกสุดผมว่าเนี่ยแหละเซ็นทรัลโค้ชมารินอสคือบุรีรัมย์เวลาเจอทีมจากออสเตรเลียเขามักจะสู้ได้ดีแล้วผมว่าออสเตรเลียทีมในลีกเอลีกแบบเนี้ย ผมว่าศักยภาพเขาไม่เท่ากับพวกทีมจากเจลีกเคลีกอ่ะเพราะฉะนั้นการที่บุรีรัมย์เสมอโกเบได้เกมนี้บุรีรัมย์ก็มีโอกาสที่จะคว้าแต้มกลับเมืองไทยนะในมุมมองของผมนะเพราะว่า คือถ้าลองคิดภาพถ้าบุรีรัมย์จัดเต็มอ่ะ ต่างชาติลงครบอ่ะและแก๊งบราซิลลงนะ โมลาเอสบิโซลี่คิสพิม ไหนจะมีดีออนคูทาบีนัสนิวเอเทลิตดูเกา ยาโลเคอร์ติสกูดแล้วก็ประสานงานธีรทรสุภชัยโหบุรีรัมย์สู้เอเชียมัน รอดูนะผมว่าบุรีรัมย์คว้าแต้มกลับเมืองไทยได้ ในเกมนี้แต่อยู่ที่ว่าจะได้กี่แต้มเพราะไปเล่นที่เซ็นทรัลโค้ชมารินอสที่ออสเตรเลียก็ไม่ง่ายเลยแต่บุรีรัมย์เขาเตรียมทีมดีอ่ะเขาโปรแกรมเขาวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอาการล้าแน่นอนครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์ผมว่ามีแต้มคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากัน ขณะที่ทางฝั่งเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยหลังจากจบภารกิจฟุตซอลโลกนะครับ สามารถผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายฟุตซอลโลกได้เป็นครั้งที่4ติดต่อกัน หลังการเดินทางมาถึงเนี่ยก็มีแฟนฟุตซอลนะครับเดินทางไปให้กำลังใจทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันเยอะมากๆรวมไปถึงบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็เปิดใจก็บอกว่าฟุตซอลโลกครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าฟุตซอลไทยสู้ระดับโลกได้ดีขึ้น ได้เจอบราซิลชนะโครเอเชียชนะคิวบาถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ยังไม่ก้าวผ่านรอบ16ทีมได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องกลับมาแก้ไข ก็น่าเสียดายที่ไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้แต่หลังจากนี้ก็จะพัฒนาฟุตซอลอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องของสัญญามิเกลโรดริโก้เนี่ยยังมีจนถึงสิ้นปีนะครับและรายการต่อไปคือชิงแชมป์อาเซียนเดือนพฤศจิกายน มิเกลจะทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชฟุตซอลไทยส่วนอนาคตยังเปิดกว้างเพราะ มิเกลมีเงื่อนไขส่วนตัวด้วยที่เขาทำงานอยู่ในสเปน แต่ ตัวเขาแล้วก็สมาคมฟุตบอลเนี่ย จะคุยกันและหาทางออกเพราะก็อยากให้มิเกลเนี่ยได้ทำงานต่อเนื่องนะครับก็มีโอกาสสูง เขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยน่าสนใจเกี่ยวกับการทำฟุตซอลโลกในครั้งต่อไปก็จะพัฒนาให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่เข้ามาเชื่อว่าจะแข็งแกร่งและเดินหน้าต่อไปได้นะครับส่วนมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเนี่ยโหได้รับการยกย่อง มากๆจาก แฟนฟุตซอลทั่วโลกรวมไปถึง แฟนฟุตซอลไทยล่าสุดเรื่องนี้เป็นพี่อาร์มสุพุทธส่วนกลางนะครับการันตี เขาบอกว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซาตอนนี้เขาเป็น ระดับโลกไปแล้วเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็คิดว่าในอนาคตมูฮัมหมัดเนี่ยจะพาฟุตซอลไทยประสบความสำเร็จไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน แล้วก็สุพุทธบอกว่าแน่นอนอีก4ปีข้างหน้าคิดว่าไทยก็จะมีโอกาสได้ไปฟุตซอลโลกได้เขาเชื่อมั่นในตัวน้องๆทุกคน และมีสิทธิ์ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมนะครับส่วนมูฮัมหมัดก็เปิดใจเหมือนกันเขาบอกว่าน่าเสียดายที่ทีมไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้เกมกับฝรั่งเศสเป็นเกมที่ยากแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองซึ่งทุกคนก็สู้กันอย่างเต็มที่แต่เรามีข้อผิดพลาดเยอะกว่าฝรั่งเศสเรามีโอกาสเยอะในเกมเจอฝรั่งเศสแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูและทำเกมในรูปแบบของเราได้แมตช์นั้นเนี่ยนักฟุตซอลไทยทุกคนทำเต็มที่แน่นอนได้เลเวลอีกเยอะกลับมาแข็งแกร่งแน่นอนส่วนที่ผ่านมาทั้งรุ่นพี่ทั้งพี่อาร์มแล้วก็อีกหลายๆคนสร้างผลงานไว้ได้อย่างสุดยอด แน่นอนก็หลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของนักฟุตซอลไทยเจนใหม่ทุกคนไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวเอาผลงานของพี่ๆเป็นแรงผลักดันทำให้ฟุตซอลไทยเดินหน้าไปให้ไกลที่สุด เขาสัญญาเลยว่าจะทำให้ฟุตซอลไทยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมและมีชื่อเสียงในระดับโลกครับมูฮัมหมัดพูดแล้วทำจริงเดี๋ยวหลังจบ เนี่ยถึงเมืองไทยปุ๊บเดี๋ยวจะเดินทางไป ที่จิมบีกาเตเฮนาเลยนะครับไปเตรียมตัวที่จะลุยฟุตซอลลีกสเปนต่อสำหรับมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับส่วนทัวร์นาเมนต์ของฟุตซอลต่อไปเนี่ยติดตามได้เลยน่าจะใช้ gen ใหม่เยอะจะแข่งฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่จังหวัดโคราชระหว่างวันที่2ถึง10พฤศจิกายนนะครับโดยไทยเราเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่มกับเวียดนามมาเลติมอร์และก็บรูไน โปรแกรมเนี่ย2พฤศจิกายนเจอบรูไน3พฤศจิกายนเจอติมอร์5พฤศจิกายนเจอมาเลแล้วก็6พฤศจิกายนเจอกับเวียดนาม รายการนี้เชื่อว่าจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่ฟอร์มดีในฟุตซอลไทยลีกได้เล่นเต็มๆก็ติดตามถึงเวลาสร้าง gen ใหม่แบบเต็มที่แล้วก็ยังเป็นมิเกลที่นำทัพอยู่นะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ